โยมา แคะหู อันนี้ขี้หูแฉะก็ไม่แฉะแห้งก็ไม่แห้งอ่ะ เป็นเหมือนแว็กเอาไปขัดรถได้ วิธีการเลยกันนะครับสำหรับช่างใหม่ๆเวลาจับให้เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยแค่ประคองเครื่องมืออย่างนี้พอประคองประคองเนี่ย เครื่องมือก็จะขึ้นลงขึ้นลงอ่ะพอเราจะพลิกไปที่ด้านบนเราก็ใช้นิ้วกลางเนี่ยคอยประคองเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นคือพอเราปล่อยปุ๊บมันก็ตก งั้นไม่มีการเกร็งข้อมือนะครับเมื่อไม่เกร็งข้อมือเนี่ย ลูกค้าก็จะไม่เจ็บแล้วเวลาที่เรา ดันเข้าไปเนี่ย เราใช้ปลายนิ้วที่ว่านิ้วชี้กับนิ้วโป้งประคองแล้วเนี่ย ดันเข้าไปเราใช้แค่น้ำหนัก ของตัวเครื่องมือนะครับ แล้วดันเข้าไปทีละนิดเห็นไหมเห็นปลายเขาไหมมีขี้หูติดมันเนี่ย เวลาเราใช้เครื่องมือเนี่ยเราให้แนบกลับไปผนังหูเลยนะครับถ้าแนบกับผนังหูเนี่ย ลูกค้ายังไงก็ไม่เจ็บอะครับ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาไม่สามารถทำแนบผนังหูได้เพราะว่าเกร็งข้อมือพอเกร็งข้อมือปุ๊บแรงจากข้อมือแรงจากหัวไหล่เนี่ยมันจะไปตกที่ผนังหูและลูกค้าจะเจ็บกันนะครับ อ่าตอนนี้เห็นเทคนิคกันหรือยังอ่าลืมให้ดูเห็นไหมขี้หูมีแค่เนี้ย เสียดายอ่ะอีกล้องเล็กผมเนี่ยผมลืมชาร์จแบตอ่ะก็เลยไม่ได้ ทำให้เห็นข้างในกันเท่าไหร่ อ่า โย นี่ไงออกมาแล้วเห็นไหมนิดนึงนิดนึง สีมันก็เหลืองๆเหมือนตัวเนี่ยเห็นไหม ตัว ทองเหลืองอะที่ใช้ อันนี้เราก็จะมาล้างกัน ก็ล้างเราก็เราก็จะใช้ ใช้น้ำยาละลายขี้หูเลยนะครับ ตัดใจซื้อมาครับหลอดยังไม่ถึงร้อยอ่ะ แล้วใช้แล้วคุณภาพดีกว่าครับ น้ำยาจะทำงานภายในไม่เกินสามนาทีนี้ครับ ในระหว่างสามนาทีนี้เราก็เอาไอ้ที่แคะหูเนี่ย จะเอาเบอร์ไหนก็ได้ที่มันมนๆหน่อยแล้วก็ไม่มีคมเนี่ย ค่อยๆไปลูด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 ในระหว่างหู เราก็จะเอาเศษอะไรต่างๆออกมาได้ คือเหมือนกับพอมันแข็งหรือมันติดใช่ไหมเราก็เอานี่ไปขูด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 เหมือนจอบขูดที่พื้นดินเงี้ยลูดลูดลูดมาแล้วน้ำไอ้ขี้หูที่มันเป็นเหมือนจะเหลวไม่เหลวเป็นแผ่นอะไรเงี้ยพอโดนน้ำยาละลายขี้หูมันก็จะเป็นเหมือนโคลนแล้วเราก็เอาเนี่ยขูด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  แต่เวลาถึงถ้ามันเป็นก้อนใหญ่ก็เอานี่ขูดออกมาเลยถ้ามันยังเป็นเล็กๆมันก็จะเหมือนของเหลวตอนนี้เราค่อยเอาสำลีไปซับมันออกแล้วมันก็จะเป็นสีเหลืองๆเราจะหยุดเอาสำลีซับก็ต่อเมื่อสีเหลืองมันหายไปหมดแล้ว อ่า มาดูกัน วิธีทำของอ่าสำลีก็คือปั่นอย่างนี้นะครับ ดูนะ ตรงปลายผมเนี่ย ปั่นไปทางเดียวแล้วปลายผมจะทำให้มันแหลม ขนาดแต่ละคลิปเนี่ยที่ผมปั่นสำลีเนี่ยจะไม่เท่ากันแล้วแต่ความเล็กความใหญ่ของหูลูกค้านะครับอันนี้หูลูกค้าค่อนข้างเล็กและมุมด้านในเนี่ยด้านในเนี่ยจะเป็นมุมโค้งซึ่งเหมือนในคอขวดนะครับ ดังนั้น ลูกค้าลักษณะนี้จะมีความรู้สึกไวมากเราต้องระวัง ดูที่สำลีนะครับเห็นไหมครับว่ามีเศษขี้หูติดอยู่เห็นไหม แล้วก็มีสีเหลืองๆจากด้านในถ้าอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่หมด เราก็เอาเข้าไปอีก ทำแบบเดิมเนี่ยซ้ำๆจนสำลีที่เป็นสีขาวไม่มีความชื้นและก็ไม่มีสีของขี้หู เห็นไหมครับยังมีสีของขี้หูอยู่ แต่บางคนลูกค้าเนี่ย ผมอยากจะเออเดี๋ยวก่อนนะมันจะมีลูกค้าอยู่คนแต่เขายังไม่มา เดือนสองเดือนเขาจะมาครั้งหนึ่งมาแคะหูอย่างเดียวเนี่ยครับโดยไม่มีขี้หูเลยเขาอยากมาปั่นเล่นเฉยๆเดี๋ยวพอถึงตรงนั้นก็จะสอนเทคนิคว่าไอตอนแคะหูแบบคนไม่มีขี้หูเนี่ยโคตรยากอ่ะ มันต้องปั่นให้เขาเพลินแล้วเขาอยากหลับอ่ะเหมือนกับเป็นการพักผ่อนอ่ะ มันคงเหมือนนวดตัวมั้งแต่ผมก็ไม่เข้าใจ feel ของลูกค้าเขาครับแต่ลูกค้าก็ชอบเวลาผมทำให้ เขามาปุ๊บผมได้ตังค์ผมก็ happy ต่างคนต่าง happy มา โอ้ สุด เรียบร้อย เจอกันคลิปหน้า